11 อาหารโคตรอันตรายทำร้ายหัวใจคุณ เร่งไขมันเลว ไขมันอุดตัน อายุสั้น ตายก่อนวัย สาเหตุของโรคหัวใจวาย เป็นความเข้าใจผิดมหันต์เลยก็คือ สมัยก่อนหมอเองก็ถูกสอนมาด้วยความรู้เดิมว่าคอเลสเตอรอลทำให้หัวใจวาย หรือไขมันอิ่มตัวทำให้หัวใจวาย หรือว่า LDL สูงสูงทำให้หัวใจวาย ซึ่งมันจริงและไม่จริงความเข้าใจผิดของโรคหัวใจวาย คือคอเลสเตอรอลไปอุดตัน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่คอเลสเตอรอลเป็นเพียงหนึ่งปัจจัย มันมีอีกหลายเรื่องเลย ซึ่งหมอบอกเลยว่าโรคนี้เป็นกันเยอะมาก ทุก ๆ ปีคนตายจากโรคหัวใจวาย 18 ล้านคน สาเหตุมันมีค่อนข้างเยอะแต่หลักๆนะ 1. ภาวะน้ำตาลในเลือดสูง 2. มักมีไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง ที่พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลย คือภาวะอักเสบในหลอดเลือด เชื้อโปรไบโอติกช่วยลดอักเสบในร่างกาย ช่วยลดอักเสบในหลอดเลือด พิมพ์เลยโปรไบโอติกสาเหตุที่ทำให้คุณหัวใจวาย อาหารอันนี้อาจจะไม่ได้อันตรายมาก แต่คนไทยส่วนใหญ่ที่หมอเจอและมีโรคประจำตัวเนี่ยเขากินเกินปริมาณ นั่นก็คือข้าวขาวนะครับหรือผลิตภัณฑ์เส้นฟอกขาวในปริมาณมากจนเกินไป ไม่ว่ามันจะหวานหรือไม่หวานหัวใจวายได้ ถ้าคุณกินแป้งมากจนเกินเหตุ จนทำให้น้ำตาลในเลือดคุณคุมไม่ได้ เพราะว่าข้าวพวกนี้มันจะไม่หวานนะแต่เวลาที่คุณกินเข้าไปแล้ว มันก็ถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคสกลูโคสก็คือน้ำตาล ซึ่งมันไม่ได้แย่นะและมันไม่ทำให้คุณหัวใจวาย ถ้าคุณกินพอดีพอดี ถ้าคุณออกกำลังกายและคุณยกเวท ถ้าคุณอยู่ในความพอดี ข้าวขาวพอดีไม่เป็นไร แต่ข้าวขาวมื้อละ 3 ทัพพี ทุกมื้อเบาหวานถามหา ให้คุณเปลี่ยนมาเป็นกินคาร์โบไฮเดรตที่มีกากใยคือคินัว ถั่วลูกไก่เป็นออร์แกนิกดีมาก โปรตีนสูงมาก อยากผอมลงอยากไขมันในเลือดดี ลองดูสูตรพิมพ์ถั่วลูกไก่ ถ้าคุณไขมันในเลือดสูงอันตรายมากก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทั้งแป้งขัดสีทั้งเกลือทั้งสารกันบูดลำไส้มีปัญหา เดือนหนึ่งกินอันนึงก็ยังพอไหว แต่ถ้ากินทุกวันทุกมื้อไม่ไหวนะครับ หรือเส้นขัดสีแล้วกินอะไรดี กินข้าวแบบนี้ห่างไกลโรคหัวใจคือพวกนี้เลยนี่คินัวไรซ์เบอร์รี่คินัวสีแดงเป็นข้าวข้าวคินัวสีดำพวกนี้คือข้าวที่มีกากใยเปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวคินัว และคุณจะห่างไกลโรคหัวใจวาย อันนี้มีงานวิจัยด้วยนะว่าการที่คุณกิน whole grain ไม่ใช่ whole grain ขนมปัง กิน whole grain ของแท้ คือพวกนี้นี่คือ whole grain ของแท้คินัวคินัวคินัวดีมาก lentil ก็ดี ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมคินัวเมล็ดแฟลกซ์ป่นกินทุกวันไขมันดีขับถ่ายดี cacao nib กินทุกวัน ดังนั้นคุณต้องเลี่ยงคือคาร์โบไฮเดรตไร้กากใยถั่ว lentil cacao ใครยังไม่รู้จัก ใครยังไม่เคยกินลองดูสูตรของหมอใน inbox พิมพ์ cacao อาหารที่คุณต้องเลี่ยง ถ้าคุณอยากห่างไกลโรคหัวใจ ห้ามสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและไขมันพอกตับก็คือขนมปังขัดขาวขนมปังอันนี้ 1 แผ่นให้พลังงานประมาณ 15 70 แคล แป้ง 24 กรัม กากใย 1 กรัม ขนมปังขาว ดัชนีน้ำตาลแย่กว่าข้าวอีก แต่สิ่งที่คุณต้องระวังมาก ๆ คือ ขนมปังขาวที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลทราย เนยเทียมจืด ดังนั้นถ้าคุณจะเลือกกินจริง ๆ คือขนมปัง sourdough มันมีโปรไบโอติก มันทำมาจากยีสต์ที่สร้าง lactic acid ไปเพิ่มเชื้อดีในลำไส้เรา และเชื้อดีในลำไส้จะช่วยลดความอักเสบในหลอดเลือดคุณได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะคุณเปลี่ยนขนมปังเป็นสิ่งเหล่านี้ พวกนี้คือถั่วหมักถั่วเน่านะ เพราะถั่วหมักถั่วเน่ามีเชื้อโปรไบโอติก มันมีวิตามิน K2 นะช่วยลดการเกาะหินปูนในหลอดเลือดคุณได้ ดังนั้นตอนนี้มันเลยมีอาหารเสริมหลายชนิด คุณจะกินอาหารเสริมเรื่องวิตามิน K2 คุณต้องกินคู่กับ D3 ด้วย ใครยังไม่รู้จักใครยังไม่มีกินนะอยากดูสูตรเพื่อนๆพิมพ์ว่า DK นะครับเครื่องดื่มอันตรายต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคตับโรคหัวใจ คือเครื่องดื่มเร่งตับวายเร่งตับแข็งคือแอลกอฮอล์นะครับหัวใจวายชอบแอลกอฮอล์มันทำให้หลอดเลือดคุณแข็งตัว ซึ่งหลอดเลือดแข็งตัวสูญเสียความยืดหยุ่น เมื่อนั้นคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณอาจจะไปเกาะและอุดตันได้ แล้วอะไรทำให้หลอดเลือดคุณแข็งตัว แน่นอนเหล้าบุหรี่เปลี่ยนใหม่ให้คุณเปลี่ยนมาดื่ม cacao nibs นะครับถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์แล้วคุณอยากฟื้นฟูตับฟื้นฟูสมองฟื้นฟูหัวใจ cacao nib หมอกินเล่นกินเป็นขนมกินได้ทุกวัน กินวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะ cacao nib ไปชงเป็นน้ำหรือคุณจะเคี้ยวสดๆเลยก็ได้ ลดไขมันเลว ลดความอักเสบในหลอดเลือด ใครไม่รู้จักไปดูสูตรหมอนะ cacao nib พิมพ์ cacao คุณต้องเลี่ยงสุดชีวิต ถ้าคุณไม่อยากไขมันเลวสูง คุณไม่อยากอ้วนลงพุงแล้วหัวใจวาย คุณต้องระวังกลุ่มอาหาร ultra processed food มีอะไรบ้างซีเรียลผงช็อกโกแลตหวานๆนี่คือ ultra processed food หมดเลย พวกนี้ก็ ultra processed food หมดเลย ข้างหลังผมนี่ก็เป็น ultra processed food หมดเลยบิสกิตแครกเกอร์คุกกี้มาการีนห้ามกินเลยนะ ultra processed food หัวใจวายชอบ เลี่ยงไปกินอาหารธรรมชาติ ซึ่งอาหารธรรมชาติที่คุณต้องกินถ้าคุณอยากห่างไกลโรคหัวใจวาย คืออาหารที่มีกรดไขมันดีสูงๆ กินโอเมก้า 3 โรคหัวใจวายกลัวคนที่กินปลาสัปดาห์ละ 2-3 รอบ กินปลาทะเลน้ำลึก อันนี้ก็ดีนะ ปลาข้าวสาร อันนี้แคลเซียมสูงดีมากสำหรับกระดูกพรุนแซลมอน เสริมปลา กินปลา กินโอเมก้า 3 ที่เป็นสารสกัดทุกคนที่ไขมันเลวสูง ควรจะต้องเสริมโอเมก้า 3 ใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มว่ามันมีประโยชน์อะไรมันช่วยอะไรได้ พิมพ์ว่าโอเมก้า อาหารที่คุณต้องเลี่ยงสุดชีวิต ถ้าคุณอยากห่างไกล หัวใจวาย คือฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายโดนัทพวกขนมปังเบอร์เกอร์พวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันคือแป้งทั้งนั้นเลยฟาสต์ฟู้ดหัวใจวายชอบ คุณมากิน real food ถ้าใช่ดีก็คือเป็นนัตโตะมีกิมจิเต้าหู้นะดีมากเลยโปรตีนพืชที่ดี ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของโปรตีนพืชที่หมอกำลังผลิตอยู่ตอนนี้ คือถั่วเหลืองถั่วลันเตามากินเส้นพวกนี้แทนเส้นบุกแบบนี้โอเค บุกเม็ดขาวพวกนี้จะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์คุณได้ ใครที่ไตรกลีเซอไรด์สูงๆ อยากได้สูตรพิมพ์ว่าสมดุลไขมันเลี่ยงให้สุดชีวิตหัวใจวายชอบน้ำมันแบบนี้มากๆ ชอบน้ำมันทอดซ้ำหรือว่าน้ำมันขวดเหลืองๆที่คุณเอาไปทอดซ้ำกินครั้งเดียวอาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาไปทอดซ้ำมีปัญหาแน่นอน หรือการที่คุณใช้น้ำมันพืชขวดเหลืองๆทอดน้ำมันข้าวโพดน้ำมันทานตะวันพวกนี้มันมีโอเมก้า 6 สูง แล้วกระบวนการการผลิตของเขาค่อนข้างเพิ่มภาวะอักเสบมหาศาลเลย ถ้าคุณไปดู วิธีผลิตน้ำมันพืชขวดเหลืองๆ คุณจะเห็นว่ามันผ่านกระบวนการเยอะมาก ผ่านการให้ความร้อนจนมันสามารถอยู่บนตู้แบบนี้ได้นานๆ ดังนั้นเลี่ยงพวกนี้เปลี่ยนใหม่มากินพวกนี้แทนก็คือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นโอเมก้า 3 หรือว่าน้ำมันปลาโดสสูงๆ น้ำมันกุ้งคริลก็ดี Black Cumin Seed หรือน้ำมันเทียนดำสกัดเย็น อันนี้เป็น superfood ที่คน 99.99% ไม่รู้จัก ใครอยากดูสูตรพิมพ์ว่าเทียนดำอาหารที่คุณต้องเลี่ยงสุดชีวิต ถ้าคุณอยากห่างไกล หัวใจวายต้องห้ามของทอดที่ใช้น้ำมันขวดเหลืองๆหัวใจวายชอบกล้วยทอด ทุเรียนทอด หมู 3 ชั้นทอด หมูกรอบ โดนัท ซึ่งโดนัทนี่แย่อันดับ top ๆเลยนะ ก็คือเป็นอาหารอันตราย หัวใจวายชอบแป้งทอด น้ำตาลทอด ปาท่องโก๋ ผักกรอบทอด หรือว่าพวกอาหารชุบแป้งทอด เปลี่ยนเป็นสิ่งที่หัวใจวายกลัว citrus fruit ที่มี bioflavonoid ผลไม้ตระกูล citrus ทับทิมเบอร์รี่ที่สีเข้มๆแบล็คเบอร์รี่มัลเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่หรือถ้าแบบสารต้านอักเสบเยอะที่สุด acai berry ถ้าคุณหาได้ ไปกินแบบผงอาไซอีเอาก็ได้ ใครอยากได้สูตรพิมพ์ว่าอาไซอีหัวใจวายชอบมาก เป็นสิ่งที่ต้องห้ามคือมาการีนหรือการที่คุณกินโรตีคุณมันเคยเห็นไหมไอ้ขวดเนยสีเหลืองๆอ่ะพวกเนี้ยมีไขมันโคตรเลว มาการีนห้ามกินเด็ดขาดเนยเทียมทั้งหลายอ่ะพวกนี้ต้องเลี่ยงสุดชีวิตเปลี่ยนใหม่แทนมาการีนสีเหลืองๆไปกินขมิ้นผงขมิ้นโรยใส่อาหารพวกนี้จะช่วยลดภาวะอักเสบในหลอดเลือดคุณได้ หรือถ้าจะให้ดีคือเคอร์คิวมินคือสารสกัดจากขมิ้นอีกทีหนึ่งสีเหลืองเหมือนกันมาการีนคือโคตรห่วยเคอร์คิวมินคือโคตรดีบำรุงตับลดปวดลดอักเสบช่วยคุมน้ำตาลในเลือดรวมถึงลดภาวะอักเสบในเลือดขมิ้นสกัด curcumin extract ที่มีพริกไทยดำสกัดด้วยใครไม่รู้จักหรือใครอยากดูสูตรพิมพ์ว่าขมิ้นสกัดสุดยอดอาหารทำร้ายหัวใจก็คือทุกอย่างที่เลวมารวมกันอยู่ในหนึ่งเดียวก็คือโดนัทถ้าคุณยังซื้อให้ญาติพ่อแม่พี่น้องคุณกินอยู่เลิกเถอะโดนัททำมาจากอะไรแป้งขัดขาวที่ผสมเนยเทียมที่เอาไปทอดเสร็จไม่พอทอดด้วยน้ำมันซ้ำอีกหรือเปล่าโอกาสเป็นไปได้สูงแล้วเขาก็เอาไปเคลือบน้ำตาลมีกลูเตนด้วยกากใยก็ไม่มีผ่านน้ำมันทอดซ้ำอีกสารอนุมูลอิสระสูงพังกับพังกับพังดังนั้นหัวใจวายชอบคือโดนัทเร่งหัวใจวายขั้นสุดปาท่องโก๋เนี่ยอันตรายโคตรอันตรายได้ทุกโรคเลยเปลี่ยนโดนัทเป็นมันหวานเป็นมันม่วงหรือเป็นธัญพืชแทนไม่ขัดสีเมล็ดฟักทองและเมล็ดทานตะวันแบบดิบหรืออบไม่เคลือบใครยังไม่มียังไม่รู้จักลองไปดูสูตรหมอนะเป็นออร์แกนิกด้วยพิมพ์ว่าฟักทอง ทุกอย่างที่มีรสหวานแต่ไม่มีกากใยหัวใจวายชอบน้ำผลไม้น้ำอัดลมนมเชื่อมนมเปรี้ยวนมหวานน้ำหวานหัวใจวายโคตรชอบสิ่งนี้เพราะมันเร่งน้ำตาลในเลือดสูงเร่งหลอดเลือดแข็งตัวเร่งเบาหวานเร่งความดันโดยเฉพาะน้ำอัดลมโดยเฉพาะนมข้นหวานกาแฟ 3 in 1 ชานมไข่มุกหวานปกติหัวใจวายชอบหวานน้อยก็หวานคือบ้านเราเนี่ยติดหวานกันขั้นสุดเลยหรืออาหารที่มีรสหวานที่ไม่มีกากใยเปลี่ยนใหม่เครื่องดื่มที่หัวใจวายกลัวคือชาเขียวไม่หวานน้ำแร่กาแฟดำคาเคาร้อนของแท้อันนี้หัวใจวายกลัวหัวใจวายกลัว หลอดเลือดที่ยืดหยุ่นตัวได้ดี ไม่แข็งตัว หรือการที่คุณกินแมกนีเซียมจากธรรมชาติเพียงพอ หรือคุณจะไปเสริมแมกนีเซียมก็ได้ แต่อยากจะให้เสริมให้ถูกชนิด เสริมเป็นแมกนีเซียมคีเลตใครไม่รู้จักดูใน inbox หมอได้พิมพ์ว่าแมกนีเซียม ใครที่ฟังหมอแล้วชอบอยากลงลึกๆ อยากเรียนแบบเข้มข้น หรืออยากปรึกษาในกลุ่มเรียนถึงหมอเองโดยตรง หมอมีกลุ่ม VIP ครับที่อยากจะให้ทุกคนมาร่วมด้วยกัน คนที่จริงจังคนที่เป็นโรคไตโรคความดันโรคอ้วนโรคไขมันพอกตับอยากจะหายแบบถาวรแบบตลอดชีวิต และที่สำคัญหมอจะไม่ได้สอนแค่เรื่องลดพุงนะ หมอจะสอนเรื่องลดโรคและเรื่องชะลอวัยตลอดชีวิตแบบเรียนครั้งเดียวคุณมีอาวุธติดตัว แนะนำเลยมาลุยด้วยกันใน IF Master Class มีอยู่ 3 กลุ่มเรียนที่หมอพิเศษให้อยากลงเรียนหมอให้โปรลงคอร์ส1คอร์สได้เรียนถึง 2 คอร์สเรียนได้ตลอดชีวิตไม่มีลบคลิป แล้วถ้าคุณมีคำถามก็ถามถึงหมอได้นะหมอจะมาตอบเอง ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ VIP คุณจูดี้ถามว่ากินวิตามินหลายๆตัวมีโทษกับตับกับไตไหมใครที่ยังกลัววิตามินอยู่ คุณต้องโยนความเชื่อและความรู้โบราณเก่าๆออกไปจากหัวคุณได้แล้วนะครับ ตับไตคุณต้องใช้วิตามินในการทำงาน แต่สิ่งที่จะทำร้ายไตคุณคือน้ำตาล เกลือความดันของทอดคืออาหารแปรรูปและยาเคมีเยอะๆ ถ้าคุณไตแย่ลง คุณอย่าเพิ่งไปโทษวิตามิน คุณไปดูก่อนว่าปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นในชีวิตคุณมีอะไร การที่คุณเป็นความดันสูงมานานทำให้ไตเสื่อม เพราะไตคุณประกอบไปด้วยเส้นเลือดฝอยเป็นล้านไตคุณต้องใช้แมกนีเซียมวิตามินดีวิตามินบีแต่คนส่วนใหญ่ที่ไตพังเนี่ยไปกินยาชุด พวกนั้นไม่ใช่วิตามิน พวกนั้นมันคือสเตียรอยด์คือยาแก้ปวดหลายขนาด ถ้าคุณไตไม่ดี คุณไปเสริมแครนเบอรี่สกัดบำรุงไต เป็นสารสกัดบำรุงไตที่ดีมากๆ หมอเองก็กิน ขอดูสูตรสารสกัดบำรุงไต พิมพ์ว่าบำรุงไต คุณโก๊ตบอกว่าภายใน 2 เดือนลดจาก 120 เหลือ 86.5 โคตรโหด ตบมือรัวๆให้คุณโก๊ตจาก YouTube หน่อย ลดเกือบ 40 กิโลใน 2 เดือน คุณจูดี้ไปเช็คสุขภาพมาอาทิตย์ที่แล้วหมอบอกว่าสุขภาพดีมาก ให้รักษาตัวแบบนี้ต่อไป ผมบอกแล้วว่าทำตามผมเลย ผมเรียนมาเป็น 10 ปี จริงๆไอ้เรื่องอาหารเสริมนี่หมอกินมาจะ 20 ปีแล้วนะ ลองผิดลองถูกเจ็บตัวมาก็เยอะจนกลั่นมาให้แบบความรู้ที่คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง ไม่ต้องไปโดนคนอื่นหลอก ใครที่ฟังหมอแล้วชอบอยากลงลึกๆ อยากเรียนแบบเข้มข้น เรียนได้ตลอดชีวิตไม่มีลบคลิป แล้วถ้าคุณมีคำถามก็ถามถึงหมอได้นะหมอจะมาตอบเอง ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ VIP